สำหรับผู้ที่เดินทางผ่านมาเชื่อว่าต้องสะดุดหูกับคำว่าบ้านน้ำวิ่ง ซึ่งบ้านน้ำวิ่งนี้ชื่อมาจากน้ำตกวังน้ำวิ่ง น้ำตกสุดสวยงาม ท่ามกลางชุมชน ที่รายล้อมด้วยป่าที่สมบูรณ์ น้ำตกวังน้ำวิ่งเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ได้รับความนิยมอย่างมากจากชาวบ้านในละแวกนั้นและใกล้เคียง ซึ่งจะมานั่งพักผ่อนในช่วงวันหยุด น้ำตกวังน้ำวิ่ง เป็นน้ำตกที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก มีแหล่งกำเนิดมาจากบริเวณต้นน้ำเหนือน้ำตกประมาณหนึ่งกิโลเมตร วัดถ้ำพรสวรรค์ เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความสวยงาม ตั้งอยู่เชิงเขา รอบๆบริเวณมีพระพุทธรูปปางต่างๆ ประดิษฐานไว้เป็นระยะระยะ มีศาลาสมภพสามชั้น ที่ปลูกสร้างอย่างทันสมัย ข้างหลังมีถ้ำพรสวรรค์ ซึ่งเป็นที่บรรจุสังขารพระครูนิมิตสิทธิกร หรือหลวงพ่อเป้าเขมกาโม ภายในถ้ำแบ่งออกเป็นสองตอน ตอนแรกเป็นห้องเล็ก ตอนที่สองเป็นห้องใหญ่ ภายในถ้ำมีพระพุทธรูป มีน้ำตกจำลอง มีสระน้ำตรงกลางถ้ำ บรรยากาศเย็นสบาย อากาศถ่ายเทสะดวก ถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ไม่มีค้างคาวอาศัยอยู่ จึงไม่มีกลิ่นขี้ค้างคาวมารบกวนแต่อย่างใด พื้นด้านในถ้ำเทคอนกรีตทั้งหมด จึงทำให้การเดินทางเข้าไปในถ้ำมีความสะดวกสบาย ทางเข้าถ้ำมีพระพุทธบาทเกือกแก้วประดิษฐานอยู่ มีงานบุญใหญ่ประจำปีคือประเพณีลอยกระทงในถ้ำ โดยใช้วัสดุธรรมชาติ ใช้ดอกไม้สด และในวันเข้าพรรษา มีกิจกรรมปลูกป่าอนุรักษ์ธรรมชาติ ซึ่งสองกิจกรรมนี้จัดเป็นประจำทุกปี ถ้ำพรสวรรค์อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอตากฟ้าประมาณ สิบ กิโลเมตร ตามทางหลวงหมายเลขหนึ่ง สายตากฟ้าโคกสำโรง กิโลเมตรที่ สองสองสี่ ตั้งอยู่ทางซ้ายมือ ปอเทืองหรือทุ่งปอเทือง เป็นพืชในตระกูลถั่วที่นิยมปลูกสำหรับเป็นปุ๋ยพืชสด และใช้เป็นอาหารโคกระบือ นอกจากนั้นยังสร้างความสวยงาม บันดาลพื้นที่เกษตรกรรมให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสุดงดงามได้ นิยมปลูกกันมากในช่วงต้นฤดูฝน ก่อนที่จะไถกลบและเก็บเกี่ยวก่อนปลูกพืชหลัก ดอกปอเทืองเมื่อบานแล้วจะมีสีเหลืองอร่ามสวยสด ที่บ้านน้ำวิ่งนี้เองมีประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมา คือประเพณีตักบาตรกลางทุ่งปอเทือง ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน หรือต้นเดือนธันวาคม ถือเป็นการเปิดฤดูท่องเที่ยวทุ่งปอเทือง หลังจากเที่ยวเหนื่อยแล้ว ขอเชิญทุกท่านมาทานอาหารพื้นถิ่นบ้านน้ำวิ่งไก่กระทอก ซึ่งหากินได้ยากมาก ต้มยำไก่ใส่ใบมะขาม น้ำพริกผักสดที่มีรสชาติแสนอร่อย น้ำพริกที่แนะนำก็คือน้ำพริกกะปิพริกแห้งที่ไม่มีกลิ่นกะปิแรงๆมากวนใจ อย่าลืมของฝากชุมชน OTOP ณ วัดวิถีบ้านน้ำวิ่ง กล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์รสธรรมชาติแท้ไร้การเติมแต่งใดๆทั้งสิ้น กล้วยอบเนยสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกล้วยกรอบๆไก่ฝอย หมูฝอย คำเดียวไม่เคยพอ ต้องหยิบเพิ่ม ขนมหม้อแกงสูตรโบราณ สูตรดั้งเดิม ทำไม่มาก เน้นคุณภาพมาก่อน แคบหมูไร้มัน อร่อยเด็ดทุกชิ้น ไร้ไขมันส่วนเกิน น้ำมันเบอร์รี่ วิตามินซีเข้มข้น สดจากไร่ ขนมทองม้วน เป็นของฝากสุดประทับใจ ปลาส้มปลาคัดตัวโตๆ รสชาติพื้นบ้านแท้ๆ ทานเมื่อไหร่ก็อร่อย เผือกทอดปรุงรสเคี้ยวอร่อยเพลินๆ รสเผือกเน้นๆ ไม้กวาดจากวัสดุในชุมชน แน่นหนาน่าใช้ สักครั้งหนึ่งอยากชวนเธอมาตักบาตรที่ทุ่งปอเทืองเคียงข้างกัน ที่บ้านฉัน ที่นี่บ้านน้ำวิ่ง